สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับผมอยู่ที่คีรีวงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้ก็ อยู่ท่ามกลางหุบเขาและก็สายธาร และที่พิเศษกว่านั้นครับ ลืมเอาหมวกลงมาอัดคลิปครับก็เลยจะต้อง โชว์หัวล้านของผมหน่อยนะครับ <laughs> คราวนี้มีคำถามจากทางเพจของสถาบันเยลโล่การบัญชีนะครับเข้ามาถามนะครับเขาบอกอย่างนี้อาจารย์เจี๊ยบสอบถามปัญหาบัญชีค่ะกรณีภาษีถูกหักนะที่จ่ายที่ไม่ได้ถูกใช้ หรือใช้ไม่หมดมีวิธีต้องตัดออกยังไงคะ ภาษีถูกหักนะครับเวลาที่เรามีรายได้แล้วถูกหักใช่ไหมครับปกติแล้วเราจะไปเครดิตสิ้นปีแต่บางทีเราใช้ไม่หมด จะต้องทำยังไงอาจารย์เจี๊ยบเท้าความหน่อยได้ไหมเรื่องตรงนี้
ค่ะก็ขอสมมุติตัวเลขให้เห็นภาพกันชัดเจนเลยนะคะคือภาษีถูกหักเนี่ยเป็นภาษีที่เราโดนลูกค้าเราเนี่ยหักเอาไว้
อืม
นะคะหักไว้เราก็จะได้เงินไม่ครบ
อืม
นะคะเป็นภาษีที่เราจ่ายไปก่อนล่วงหน้าในแต่ละเดือนนะคะสมมุติว่าสิ้นปีเนี่ยเราโดนคนอื่นเขาหักไว้ทั้งหมดเลยนะคะในปี66ก็คือจำนวนเงิน 100,000 บาท
ถูกหักไปแล้ว
ใช่ค่ะ
100,000 บาท
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงครับ
ทีนี้ในปี66เราก็ต้องมีหน้าที่เอารายได้ลบค่าใช้จ่ายเป็นกำไรทางภาษี
อืม
เอากำไรทางภาษีไปคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคล
อืม
ว่าปี66นี้เราจะต้องเสียภาษีจากกำไรเนี่ยเท่าไหร่
อ่า
นะคะซึ่งสมมุติตัวเลขอยู่ที่ 80,000 บาทค่ะ
ครับ
แต่เราโดนคนอื่นหักไว้
100,000
100,000 ใช่ไหมคะ แปลว่าปี66นี้เราไม่ต้องเสียภาษีเพิ่มค่ะเพราะเราโดนคนอื่นหักไว้เยอะกว่าภาษีที่เราจะต้องเสีย
ครับ
นะคะเราก็เอา2ยอดนี้มาหักกบลบกันนั่นหมายความว่าโดนคนอื่นหักไว้เหลืออยู่ที่ 20,000 บาทนะคะ
เป็นสินทรัพย์ ถูกไหมเป็นสินทรัพย์อยู่ทางด้านเดบิต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคเขาถามว่าแล้วอย่างนี้จะจัดการกับมันยังไง
ทีนี้
มันจะใช้ข้ามปีได้ไหม
ค่ะทีนี้หน้าที่ของเรานะคะเรามีทางเลือกอยู่2ทางทางแรกก็คือภาษีที่เราเหลืออยู่เนี่ยเราสามารถที่จะขอคืนได้นะเรา ไม่สามารถเอาไปใช้สิทธิ์ต่อในปี67ได้เลยนะคะต้องใช้ในปี66เท่านั้นและปี6หากใช้ไม่หมดต้องขอคืน
ครับ
ทีนี้ขอคืนก็จะโดนเจ้าหน้าที่สรรพากรนะคะตรวจสอบก่อนว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์ได้คืนเงิน 20,000 นี้จริงไหมการคำนวณภาษีของเราถูกต้องจริงๆหรือเปล่าในปี66
อืมอืม อืม
ซึ่งส่วนใหญ่เม็ดเงินประมาณ 20,000 บาทเนี่ยนะคะเราก็จะไม่นิยมขอคืนค่ะเราก็จะใช้วิธีที่2นั่นก็คือยกประโยชน์ให้กับทางกรมสรรพากรเลยนะคะโดยเมื่อยกประโยชน์เรียบร้อยแล้วนักบัญชีก็จะมาล้างบัญชี สินทรัพย์เนี่ยนะคะก็คือภาษีถูกหักณที่จ่ายเนี่ยออกการล้างออกนะคะคือการเครดิต
อืม
นะคะก็จะเครดิตภาษีถูกหักณที่จ่ายออก 20,000 บาท
ครับ
นะคะแล้วก็จะเดบิตภาษีถูกหักณที่จ่ายไม่ขอคืนเป็นบัญชีค่าใช้จ่ายอยู่หมวด5นะคะหรืออาจจะใช้ชื่อบัญชีว่าค่าใช้จ่ายต้องห้ามก็ได้
ก็คือเป็นค่าใช้จ่ายบวกกลับใช่ไหม
นะคะ ใช่ค่ะอาจารย์
อืม
20,000 บาท
อืม
นะคะก็บันทึกบัญชีไว้ในสมุดรายวันทั่วไปได้เลยค่ะ
นี่คือกระบวนการ ทางบัญชีที่จะตัดมันออกจากสมุดบัญชีของเราเพราะเรารู้แล้วว่ามันจะไม่เกิดประโยชน์อะไรกับเราแล้ว
ใช่ค่ะ
และเราก็ไม่ขอคืนด้วยนะสรุปแล้วว่าก็ล้างมันออกแล้วก็บันทึกเป็นค่าใช้จ่ายต้องห้ามไป
ค่ะ ค่ะ
โอเค ปะเราไปดูต้นไม้ในป่ากัน ตรงนี้บรรยากาศดีมากนะครับใครมาพักแถวแถวนี้ก็ จะได้นอนอยู่กับภูเขานะฮะตรงข้างหน้านี้เป็นภูเขา ถ้าหันหลังไปนะครับ ก็คือ ธารน้ำผมไปธารน้ำดีกว่า ยาวมาก น้ำใสมาก นี่คือทางลง น่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของคนจังหวัดนี้ด้วยนะครับและก็คน ต่างจังหวัดด้วยเพราะว่าดูแล้วธรรมชาติดีมาก